เรื่องนี้เกิดขึ้นกับภารโรงท่านหนึ่ง เป็นเรื่องราวของตาวัด แกเป็นภารโรงอยู่โรงเรียน มัธยมแห่งหนึ่ง เป็นโรงเรียนที่ใหญ่พอสมควรแหละครับ ก็มีนักเรียนมากอยู่ ก็เป็นพันเลยนักเรียนโรงเรียนแห่งนั้นนะ แกก็เป็นภารโรงอยู่โรงเรียนแห่งนี้ ก็ เพิ่งจะมาอยู่พูดง่ายๆถูกย้ายมาจากที่อื่นนะ หน้าที่ของแกก็ประมาณว่า ดูแลยังไงล่ะ เวลามาโรงเรียนก็ต้องมาก่อนพวกครูพวกนักเรียนเลยนะ หน้าที่ของภารโรง ก็จะมาว่าประมาณว่ามาเปิดห้องเปิดประตู โรงเรียนเปิดห้องนั่นห้องนี้เปิดห้องสมุดเปิดห้องอะไรล่ะ ห้องพักครูอะไรประมาณนี้ แล้วก็แล้วแต่ครูจะสั่งให้ทำอะไรประมาณนั้นหน้าที่ของภารโรง แกก็ทำ แกก็เพิ่งถูกย้ายมาจากที่อื่นนะ แกก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้เท่าไหร่ ว่าโรงเรียนแห่งนี้มัน มียังไงเป็นยังไงมายังไงยังไม่รู้ประวัติเท่าไหร่ <coughs> แกก็มาอยู่ได้ยังไม่ถึงปี หน้าที่ของโรงความจริงมันไม่ใช่แต่ว่า ทำตามหน้าที่ตามคำสั่งของครูใหญ่ ของครูอะไรนะครับ บางทีหน้าที่ของผู้ลงก็มีถึงขนาดว่า พวกครูเวลาเขาไม่มียังไงล่ะเวลาเขาติดธุระ เวลาโรงเรียนบางโรงเรียนนะ มีครูน้อยกว่าโรงเรียนมีครูน้อยกว่านักเรียนมากๆเนี่ย ครูขาดพูดง่ายๆก็จำเป็นต้องเอาภารโรงเนี่ยมาสอน แทน มาสอนช่วยครูอ่ะสอนนักเรียนช่วยครูนะ ประมาณนั้นเลยนะบางที่เป็นถึงขนาดนั้น การศึกษาของภารโรงก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะ แพ้หรือว่าด้อยไปกว่าครูนะครับแต่ว่า พวกเขาสอบบรรจุไม่ได้เฉยๆพูดถึงการศึกษาครูจบระดับไหนเพราะว่าจะประมาณนั้นเลยแหละ แต่ที่ต่างกันก็คือว่าพวกเขาสอบบรรจุไม่ได้ ก็เป็นอาชีพที่ไม่ใช่ว่า ต้อยต่ำอะไรหรอกมันทุกอาชีพมันก็ เสมอภาคเท่ากันหมดนั่นแหละครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตาวัดแกเป็นภารโรงที่เพิ่งถูกย้ายมาจากที่อื่นมาประจำที่โรงเรียนแห่งนี้ แกก็ ตอน เลิกเรียน พวกครูพวกนักเรียนเขากลับบ้านกลับอะไรกันหมดแล้วนี่นะ แกก็ กลับ รอปิดประตูลงห้องห้องนั้นห้องนี้ห้องดนตรีห้องสมุดห้อง เอ่อ ปิดประตูรอปิดประตูให้พวกครูพวกอาจารย์เขากลับกันหมดนะพูดง่ายๆพวกนักเรียนเขากลับกันหมดแล้ว พวกครูพวกอะไรเขากลับกันหมดแล้วภารโรงก็ตามมาปิดประตูห้องปิดประตูอะไรเนี่ย ทีนี้เรื่องมันก็เกิดขึ้นก็คือว่าที่ห้องสมุดนะมันมีปัญหาก็คือว่า ไม่รู้เป็นยังไง ห้องสมุดเนี่ย เป็นห้องที่ ยังไงล่ะ จะค่ำจะดึกๆแท้ๆก็ยังเหมือนมีคนอยู่ในห้องนะครับ แกก็รอจนจน แกก็คิดว่าคงจะเป็นครูหรือว่าเป็นนักเรียนเขามาศึกษามาอะไรมาค้นคว้าทำรายงานอะไรของเขาเนี่ย ทำไมถึง ยังมีคนอยู่ในนั้นน่ะ แกก็เฝ้ารอเฝ้าจน คือมันมัน มันเป็นห้องที่มีคน มีคนออกมาช้าที่สุดนะครับห้องอื่นเขาออกไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นห้องดนตรีห้องประชุมห้อง วิทยาศาสตร์อะไรเนี่ย พวกนักเรียนพวกอาจารย์พวกอันนั้นเขาออกไปหมดแล้ว แต่ที่ติดปัญหาก็คือว่าเนี่ย ห้องสมุดเนี่ย เฝ้ารอทีใดก็เหมือนว่าเหมือนมีคนอยู่ข้างในนะครับ ชำเลืองมองแกก็ คือแกก็ แกก็เพิ่งมาใหม่เนาะแกก็เกรงใจ พวกครูพวก ครูใหญ่พวกครูน้อยโรงเรียนแห่งนี้นั่นแหละไม่อยากจะไปเร่งเขาเท่าไหร่ประมาณเนี้ย แต่แกก็ ว่าจะรอจน ไม่อยากจะไปรบกวนว่าให้เขาออกมาเวลานั้นเวลานี้ ประมาณนั้นเลยแหละ ก็คือว่าจะรอให้เขาเดินออกมาแล้วตัวเองก็จะไปปิดห้องอ่ะแกแกก็คิดแค่นั้น สุดท้ายก็เกือบจะเป็นทุกคืนทุกวันนั่นแหละครับหมายความว่าแกรอให้ เหมือนเหมือนทำท่าว่าจะมีคนมีหรือว่ามีอะไรอยู่ในห้องเนี่ยมีเพราะว่ามีเปิดไฟมีอะไรนะ แกก็เข้าไปเลาะดู แต่บอกว่ากลับไม่มีใครเลยนะ ในห้องนั้นไม่ไม่มีใครแต่แกมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีคนอยู่ข้างในนั่นแหละเพราะว่าไฟก็ยังเปิดอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เหมือนมีคนกำลัง ดูข้อมูลดูหนังสือดูหาเลาะดูหนังสือในห้องสมุดเนาะ เหมือนมีเสียงคนเดินนะพูดง่ายๆ แล้วก็เวลามองอยู่มุมไกลๆเนี่ย ก็เหมือนเห็นเงาคนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องเนี่ย แต่พอแกเดินเข้าไป เลาะดูตามห้องตามหิ้งหนังสือในห้องสมุดเนี่ยกลับไม่มีใครครับ เป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกคืนเลย เป็นตั้งแต่แกมาอยู่นะ เป็นเหมือนมีคนอยู่แต่พอ เดินเข้าไปดูจริงๆนะกลับไม่มีใครนะครับ ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย แกก็ ปิดห้องหมายความว่า พอไม่มีคนอยู่ปะเลาะปะเลาะดูอะไรก็ไม่มีคนอยู่แล้วก็ปิดปิดไฟปิดฟืนปิดอะไรสุดท้ายก็ปิดห้อง ออกมาจากในห้องสมุดเดินว่าจะเดินกลับ แต่พอเดินกลับ กลับได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ในห้องสมุดทุกครั้งเลยนะครับ เหมือนมีคนอยู่ในห้องสมุดนะ ตอนเช้าก็เหมือนกัน ตอนเช้าแกก็มาเปิดห้องก่อนครูก่อนนักเรียนนั่นแหละแกเพราะว่าหน้าที่ของแกก็ทำหน้าที่เปิดห้องเปิดประตูโรงเรียนอะไรประมาณนี้ พอเข้าไปห้องสมุด มีไฟเปิดเปิดลึกขึ้นเลยครับทั้งที่ตอนกลางตอนที่แกออกมาตอนเย็นของเมื่อวานเนี่ย แกปิดไฟปิดอะไรหมดแล้วเนี่ย แต่พอตอนเช้าขึ้นมาเนี่ย ไฟก็ยังเปิดอยู่ แกก็แปลกใจเหมือนกันเอาใครมาเปิดไฟ ทั้งที่เมื่อคืนน่ะแกก็ปิดไฟแล้วก็ล็อกประตูห้องสมุดนะแล้วก็เดินออกมา แต่พอเช้ามาแกออกมา ก็เห็นไฟเปิดอยู่ เป็นอย่างนี้ทุกคืนทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย แกก็พยายามสอบถามสืบถามกับพวก ครูด้วยกันนี่แหละแล้วก็พวกนักเรียนที่เขา เรียนอยู่นานๆนะพวกครูที่เขาอยู่มานานๆนะ พวกภารโรงที่เขามาอยู่ก่อนนะว่ามันเป็นยังไงห้องสมุดแห่งนี้เป็นยังไงทำไม บรรยากาศดูแปลกๆอย่างนั้น มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ยมันเหมือน ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงมายังไง แกก็พยายามสอบถามพวกเขาอยู่นะ แต่ก็ไม่มีใครบอกแก มันเหมือนกับ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิด คือไม่รู้ว่ามัน ยังไงล่ะเขาไม่รู้จริงหรือว่าเขารู้แต่ว่าเขาไม่บอกแกก็ไม่รู้อันนี้เหมือนกัน แต่ว่า แกก็ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่จนถึงทุกวันเนี่ย แต่ว่า บรรยากาศก็เหมือนเดิมครับหมายความว่าเหมือนเหมือนมีคนอยู่ข้างในเนี่ย เวลาค่ำๆมาก็เหมือนมีคนก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ในห้องสมุดเนี่ย พอเช้ามาก็ ทั้งที่ตอนเย็นก็ปิดไฟแล้ว ตอนเช้ามาเปิดไฟเหมือนเดิมเป็นอยู่อย่างเงี้ย ถามใครถามใครก็ไม่มีใครอยากจะบอกจากอะไร แกก็ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้